ดูครับ น้ำนมกลายเป็นเลือดครับผมนี่เนาะ เมื่อเต้านมวัวอักเสบครับพี่น้อง จะรักษาอย่างไรนะครับ นี่ครับ เต้านมวัวอักเสบเกิดจากสาเหตุที่หยัง เราจะรักษาแบบใดนะครับ ดูครับเนี่ย น้ำนมผสมเลือดเลยครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ดูครับ น้ำนมกลายเป็นเลือดครับผมนี่เนาะ เมื่อเต้านมวัวอักเสบครับพี่น้อง จะรักษาอย่างไรนะครับ นี่ครับ เต้านมวัวอักเสบเกิดจากสาเหตุที่หยัง เราจะรักษาแบบใดนะครับ ดูครับเนี่ย น้ำนมผสมเลือดเลยครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือน้ำนมครับผมที่อ่า อ่าอักเสบนะครับเนาะ ที่จริงเต้านมครับผมน้ำนมเนี่ยอ่ามันอักเสบแค่เต้าเดียวนะครับเนาะนี่ครับ นี่คือเต้านี่ปกติครับผมเนี่ย ปกตินะครับ นี่คือปกตินะครับ นี่คือปกตินะครับส่วนอักเสบมีเต้าเดียวครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเลือดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเนาะอ่า เต้านมอักเสบนะครับเนี่ย เกิดจากสาเหตุใดนะครับ สาเหตุการเกิดเต้านมอักเสบก็คือว่า อ่าอาจจะเป็นที่ หัวรีดเฮาบ่ดีนะครับหัวรีดเฮาตันหรือเปล่านะครับเนาะ อ่ามีหัวหนึ่งที่มีปัญหาคืออย่างหัวนี่อาจจะตัน ก็ได้หรืออ่าสายลมหัวนะครับ อุปกรณ์ชำรุด อันใดอันหนึ่งนะครับเป็นปัจจัยสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่าเมื่อมันชำรุด มันก็เลยแบบอ่ารีด รีดตรงเต้านี้บ่ได้นะครับเนาะเต้าหนึ่งอักเสบบ่ได้นะ เลยมันเลยอักเสบนะครับเนาะ นี่ครับ หมายถึงว่าน้ำนมบ่ออกนะครับเนาะอ่าก็เลยให้น้ำนมอักเสบ เกิดเป็นเลือดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับน้ำนมอักเสบนะครับเนาะ อ่าดูเป็นเลือดเลยครับเดี๋ยว ผมหน่อยก็บีบออกนะครับ อ่าเนื่องจากว่าอ่า น้ำนมงัวอักเสบนี่นะครับเนาะ บ่แม่นงัวป่วยงัวเจ็บงัวไข้งัวไอนะครับ บอกง่ายๆคือว่างัวอักเสบเนี่ยน้ำนมอักเสบนี่ก็คือว่า เกิดจากการรีดน้ำนมมาเบิดนะครับ การรีดน้ำนมออกมาหมดเลยเฮ็ดให้เต้านมอักเสบนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าสาเหตุก็อาจจะเกิดจากอ่าสายลมหัวหัวรีดบ่ดีนะครับ เราควรต้องเช็คให้ดีมากกว่านี้นะครับ นี่ละ ส่วนวิธีการรักษาวิธีการรีดนมงัวนะครับ อ่า มันมันอักเสบที่เต้าเดียวนะครับเราก็ต้องใส่จุกนะครับเนาะ อ่าใส่จุกนุ่ม นี่ครับผม อ่าหรือว่ารีดแยกนะครับ รีดแยกเต้านะครับ นี่ครับผม เราก็ต้องยีด รีดแยกเต้านะครับเนาะอ่าเพราะว่า เครื่องรีดมันจะมีอยู่สี่หัวนะครับเราก็ต้องถอดออกเนาะ ถอดหัวหนึ่งออก แล้วก็ มารีดเข้ากับกระปุกกระป๋องตัวนี้ไว้นะครับ ก็คือเต้าที่มันเสียเองนะครับ เนี่ยพอเข้าใจนะครับเนาะ นี่ครับผมไอ้ส่วนที่น้ำนมไม่ดีก็ปล่อยเข้าเครื่องเข้าเครื่องได้นะครับ ตามปกติ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการรักษานะครับ ก็ ก็ต้องยังมากมายครับผม ก็คือการ รีดนมออกให้หมดนะครับเนาะ รีดนมออกให้หมดน้ำนมเสียเนี่ยครับออกให้หมดแล้ว ครับ พยายามออกให้หมดเนาะ อ่าแล้วก็ รีดแยกอย่างที่บอกไปรีดแยกกระปุกออก ประมาณ สองถึงสามครั้งนะครับเนาะ น้ำนมก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเป็นปกตินะครับอ่านะครับเนาะ ผมหน่อยจะพามาดูนะครับ นุ่มที่มีการอักเสบอยู่เต่าหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ก็คือ อ่าเตานี้ดีแล้วพี่น้องเนาะ อ่า เตานี้ก็ดีนะครับ เตานี้ก็ดีครับผม ส่วนเตานี้ครับเนาะ ส่วนเตานี้มันอ่าอักเสบนะครับ นี่ก็เริ่มหายแล้วครับผมก็รีดมาได้สองครั้งแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองวัดค่านมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โดยการ อ่ารีดใส่ถาดนะครับเนาะเพื่อจะมาใส่น้ำยาวัดเต้านมในการเทสครับผม นี่พี่น้องครับอ่าน้ำนมที่กำน้อยรีดมานะครับรีดใส่ถาดเพื่อจะทำการเทสนะครับ สี่เต้าครับผม แค่นี้ก็เห็นความแตกต่างนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าสามเต้าให้ดีนะครับอีกเต้าสุดท้ายนี่คือมีเลือดเจือปนเจือจางอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เลือดแดงแป๊ดเลยนะครับเนาะอ่าผมหน่อยทำการรักษาได้สองมื้อแล้วครับ นี่ครับผมเดี๋ยวลองเทียบให้เบิ่งพี่น้องใส่น้ำยา เฮิบเฮิบ เฮิบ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 หน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่คือตรงนี้เป็น เป็นยางนะพี่น้องนี่ เป็นยางนะครับเนาะ นั่นหมายถึงอ่าน้ำนมเสียน้ำนมอักเสบนะครับ โอเคครับผมอ่าวิธีการรีดนม เต้าอักเสบนะครับผมหน่อยก็ จะรีดแยกนะครับเนาะ อ่ารีดแยกบ่รีดบ่รีดเข้าไปในแบบเครื่องนะครับเนาะแบบนี้นะครับ บ่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีดแยกนะครับโดยการใส่ อ่านี่ครับ ใส่ขวดโหลแยกออกนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการแยกนะครับ เอา อ่าหมายถึงถอดหัวนี่ออกหัวหนึ่งนะครับเพื่อจะต่อท่อเข้าไปใน ขวดโหลแยกนี่ครับ ให้น้ำนมที่มีเลือดน้ำนมเสียเข้าไปในในโหลนี่ไอ้ส่วนสีเต้าน้ำนมดีนะครับเนาะอ่าก็เข้าไปในเครื่องได้ปกตินะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกำลังสิ รออยู่ในพี่น้องเบิ่งกันครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการรีดนะครับนี่ นี่นะครับ โละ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 อ่าครับ นี่คือเตานี้ครับพี่น้องเนาะเตามันเสีย ก็รีดแยกเข้าไปใส่ขวดโหลนี้นะครับ ไอ้ส่วนสามเตานี้ดีๆนะครับก็เข้ามาตามทอเลยครับผม นี่ครับ อ่าก็มาเก็บไว้แล้วก็ได้ส่งนุ่มต่อไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่ก็คือการอ่ารีดแยกนะครับเมื่อเฮารู้ว่าเต้านมอักเสบนะครับ อ่าการอักเสบของเต้านมก็ อ่ามันก็จะ อักเสบเป็นเต้าไปนะครับเนาะบ่ได้อักเสบรวมกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าสาเหตุการอักเสบของเต้านมมันคือการรีดนมแบบ อ่าบ่สม่ำเสมอ รีดนมออกมาหมด ปัญหาเกิดจากหาเครื่องรีดเราหรือ อ่าหรืออุปกรณ์ชำรุด ประมาณนี้ครับผมเราก็ต้องมาสังเกตดูแลเอานะครับ มันตรวจสอบเครื่องไม้เครื่องมือเฮาให้ดีนะครับ เดี๋ยวกบน้อยก็จะบอกอ่าวิธีการรักษาเต้านมอักเสบนะครับเนาะ ตรงไหนแบบใดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ กบน้อยจะอ่าพูดถึงว่า เต้านมอักเสบกับงัวป่วยและเฮ็ดให้นมเสีย อ่าการรักษากะบ่คือกันเด้อพี่น้องเนาะ ก็แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวกบน้อยจะมาบอกวิธีการรักษาอ่าเมื่องัวป่วยและเฮ็ดให้น้ำนมเสียนะครับ ควรจะรักษาแบบใดนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็อ่าให้ดูวิธีการ อ่ารักษา แล้วก็ดูแลการรีดนมเต้าอักเสบ การรีดแยกแบบนี้นะครับ เอาโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เออปล่อยนมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือการรีดแยกนะครับ น้ำนมหมดแล้วนะครับเนี่ย ให้มันเหลือหน่อยก็ได้ครับผมนิดนึง ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเนาะ อ่าเมื่อรีดนมเรียบร้อยแล้วนะครับกบน้อยก็ จะฉีดยาให้นะครับ เป็นยาฟีลาดินนะครับ ให้ไปในสิบห้าซีซีนะครับ ให้กับงัวนะครับอ่าการฉีดให้อ่าฉีดยา ฟีลาดินนะครับ ก็ฉีด อ่าสองครั้งนะครับเนาะ อ่าสองครั้งคือมือละครั้งครับ อ่ามือนี้ครั้งหนึงแล้วมือนี้ครั้งหนึงคือจบพอครับผม คือพอเลยนะครับเนาะอันนั้นก็อ่ารีดแยกออกไปคู่มือคู่มือครับรีดแยกออกนะครับ จนกว่าน้ำนมจะดี ถึงจะปล่อยเข้าไปใน อ่าตู้เย็นได้ที่เก็บนมได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมา ดูการฉีดยาน้ำกันนะครับ ก็กำลังจะขึ้นไปฉีดยานะครับผม เลกาเลกาโบยโบยโบย สี่ห้าหนึ่งนะครับ เลกาเลกาเลกา อ่าหายแล้ว มาดูครับนมที่เขาอ่ารีดแยกออกนะครับ เป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ครับ นี่นะครับ มาดูน้ำนมเลยครับผม โอ้ น้อง ดูดิ มันเป็นน้ำนมผสมเลือดเลยพี่น้องนี่ครับ นี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมน้อยก็ขอบคุณทุกคนเด้อครับน้องที่เขามารับชมคลิปของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกบน้อยก็ พาพี่น้อง มาดูนะครับ ว่าสาเหตุการเฮ็ดให้เต้านมวัวอักเสบนะครับ เป็นจังไดแล้วก็มีวิธีการรักษา มาให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ อ่าวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ผมรักษางัวประจำนะครับที่งัวเต้าอักเสบในประเทศอิสราเอลเด้อพี่น้องนะครับเนาะ อ่าก็รักษาตามกรรมวิธีที่ นายจ้างบอกที่หมออ่าด็อกเตอร์ประเทศอิสราเอลเพิ่นแนะนำมานะครับผม แบบนี้นะครับเนาะ อ่าผู้ใดมี อ่าการรักษาที่แตกต่างกันไปนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์มาพูดมาเล่าให้คุณหน่อยฟังกันเด้อพี่น้องนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันโอเคนะครับพี่น้องครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ากบหน่อยก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับเนาะอ่าที่เข้ามารับชมคลิปของกบหน่อยนะครับผมอย่างไรเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งนะครับเนาะอ่าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผมเดี๋ยวพอในคลิปหน้าพี่น้องกบน้อยจะพาพี่น้องนะครับเนาะอ่าไปดูวิถีชีวิตการทำงานของคนไทยในประเทศอิสราเอลนะครับแล้วก็จะมีแบบอ่าเทคนิคดีๆนะครับในการดูแลฟาร์มงัวดูแลงัวในการรีดนมวัวต่างๆครับผมเดี๋ยวพอมาคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม